ซ้ำหมูจักปหลวง จักกับนั้น
ไปจะได้
ว่าบ่ได้ตังค์ไป
โคงามบ่ ทำนี่กะ
อันนี้เป็นโค้งอะไรอย่างมันป้าเขาไม่ใช่
บ่ได้บอกปีตูปีตูเต้าเยียวเต้ากายไปห้าหันเยียวอยู่
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูชมนะฮะกลุ่มแม่บ้าน
อันนี้โคมแปดเหลี่ยม
โคมนิ้วโคมแปดเหลี่ยม อันนี้กี่เหลี่ยมเนี่ยสิบสอง
กินข้าวเนี่ย อยากกินข้าว
เป็นลักเห็น
ภาษาแบบละกระถิ่นกดไว้ไทยทำ
อ๋อตุง เหรออ๋อ
แต่ว่านี่ไปด้วยใจ ใจ
ถ้าไปถ้าไปที่มา
โอ้ แม่
เออพูดแล้วนะ
ซื้อกินมากับ
ตุงสิบสองราศี
ใส่สิบสองราศี
ตุงสิบสอง
ที่ร้านล่ะ
มาได้ถามมัน
โค้งเปลี่ยน
เก่า
อืม
การเก่าที่ตีหัว
ถ้าไปหา
อืม อืม อืม
เนี่ยเทศบาลตำบลไหนผมว่ามันเรียกว่า
เป็นอย่างนี้ละค่ะ
ไป เลยต้อง มันจะขายข้าวหลามได้นะ
อืม
ต้องหาคน
อันนี้เขาเรียกว่าโคมอะไรนะครับ
ต้องหาคนปอกข้าวหลามด้วยนะ
โคมแปดเหลี่ยมค่ะ
ติดแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จสิ้นพิธีการสามารถไปใส่หลอดไฟหรือว่าโคมตั้งโชว์ก็ได้
ได้เหรอนี่โคมอะไรอย่างก็โคมอะไรโคมเงี้ยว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 
หิ้วหมดหิ้ว
ผมหน้าหมูผมด้านน้า
นี่นะ
ครับ โคมแปดเหลี่ยมหูกระต่าย พัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นโคม เบอร์โทรอยู่ที่ป้าย
อยู่ที่ชุมชน
โคมตุงล้านนาชุมชนแม่ตำปลาน
โอเค
บ้านผู้กาความจริง
เอาไม่รอบ
กลุ่มโคมตุงป่าลานคำค่ะ อ่า พวกเรามีกลุ่มในชุมชนเป็นกลุ่มแม่บ้าน ฝึกฝนอาชีพค่ะ กลุ่มของเราเริ่มต้นทำมาประมาณสองปีกว่าค่ะ คือเริ่มแรกเนาะเราก็จะทำเป็นโคม คราวนี้โคมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมค่ะ อันนี้คือโคมแปดเหลี่ยมนะคะ ราคาของเรามันมีตั้งแต่โคมใบเล็กก็หนึ่งร้อยบาท แปดสิบบาท ใบใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาท ใบเล็กแปดสิบ ต่อมาเราก็เริ่มพัฒนาฝีมือค่ะ ทำตัวนี้ออกมาเขาเรียกว่าโคมเงี้ยวหรือว่าโคมหน้าหมู มันจะมีเหลี่ยม แตกต่างกันออกไปนะคะหลายๆอย่าง ส่วนลายดอกพวกนี้เราก็ได้ แรงบันดาลใจจาก ไอ้ตรงหน้าวิหารวัดป่าลานคำของเราค่ะช่างเขาแกะสลักไว้เนาะเราก็เลยอ่าเลียนแบบ
มันเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็มาแกะมาตัด เป็นรูปแบบนี้ค่ะ
สำหรับในช่วงนี้ก่อนลอยกระทงได้ได้ทำ
ในช่วงนี้เป็นเทศกาลงานลอยกระทงนะคะทุกทุกที่ทุกๆจังหวัดอ่าต่างก็มาสั่งพวกเราค่ะพวกเราแม่กลุ่มแม่บ้านพวกเราก็เริ่มทำกันแล้วก็ตอนนี้มีคนมาสั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะชอบใจมากแล้วก็เราก็เริ่มทำกันตอนนี้ก็มีมีหลายราคาถ้าเป็นตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยบาทค่ะ เพราะว่าไอ้วิธีการทำ มันแตกต่างค่ะเนาะ
ความละเอียดความยากง่าย
แล้วก็มี อ่าทำยากกว่าค่ะ
หากผู้ใดสนใจ
ท่านไหนสนใจหรือว่าไปใช้ในงานมงคลต่างๆ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อ อาทางกลุ่มแม่บ้านเราได้ค่ะตามเบอร์โทรค่ะ ท่านไหนถ้าผู้ใดสนใจ อาจจะสั่งทำสั่งซื้อ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรอะเบอร์โทรประธานค่ะ
ศูนย์แปดสี่
สองเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เจ็ดสี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่งค่ะ
เจ็ดสี่สามหนึ่ง
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ